สวัสดีวัยรุ่นวันนี้เดี๋ยวบังมาจูน All New R สิบห้า อีกหนึ่งคันนะครับ ก็เดี๋ยวจะ test กล่องเดิมกับกล่อง ECU นะครับวันนี้ All New R สิบห้า อาร์ สิบห้า จูนเสร็จแล้วนะครับ ไล่ข้างใส่กล่อง ECU ไล่ข้างมีปากแต่รีเลซิ่งนะครับ กรองอากาศหัวเทียนคอยไฟ ตกไปที่แรงม้าอยู่ที่ นี่ครับ แรงม้าอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดจุดสามสอง ตัวเลยนะครับ แรงทีเดียวนะ อ่าสำหรับพี่ๆนะครับ ดับเบิลยู อาร์ นะครับหาที่จูนกล่อง ECU นะครับทักมาหาบังได้เลยนะบังมี dyno พร้อมบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่อง ECU นะครับ ดับเบิลยู อาร์ อาร์ สิบห้า นะครับ Exciter M slash นะครับบังจูนได้หมดเลยนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ AKK Racing นะครับ วันนี้บังไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ